ฮะ ตาบอด ฮะ ปอตาบอดตีแล้ว ปอตาบอดได้จังไดอ่ะเมื่อวานก้อนนั่นปอยังดีๆอยู่เลย
กะหลังจากนั้นน่ะ ปอย่างไป อยู่ดีดีอิหยังปลิวเข้าตาปอก็บ่รู้ แล้วหมอก็เลยว่าตาบอด
แล้วปอมีทางหายปกติเลยติ
หมอบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่สิเฮ็ดให้กลับมามองเห็นน่ะ แทบบ่มีเลย
อีหยังเนี่ยกาย คือบ่รู้จักระวังเลย มาปล่อยให้เจ้าของเกิดอุบัติเหตุก่อนมื้อแต่งงานแบบนี้ได้จั่งใดเฮาบ่อยากได้ผัวตาบอดเด้อ
เอาแพทใส่ที่ผ่านมาตอนคบกันน่ะ แพทบอกว่าบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็สิอยู่นำกันสิฮักกันไปบ่แม่นติ แพทบอกว่าสิดูแลเฮาไปตลอดแหม
กายเฮาก็คบกันมาโดนแล้วเดะตอนใดเธอสิขอเฮาแต่งงานจักเทื่อ เธอฮักเฮาบ่
เฮาฮักเธอ แต่เธอแน่ใจแล้วติแพทว่าเธออยากอยู่กับเฮาตลอดไป
เฮาแน่ใจ เฮาฮักเธอ อยากอยู่กับเธอ อยากดูแลเธอไปตลอดชีวิตบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น เฮาก็อยากอยู่กับเธอ แล้วก็สิดูแลเธอไปตลอด
จั่งซั้นเราแต่งงานกันเนาะ
อยากอยู่ก็อยากอยู่นำอยู่ดอก แต่ผู้ใดสิไปคิดว่าสิตาบอดเฮาก็บ่ได้อยากดูแลคนพิการไปตลอดเด้อ พิการแบบนี้งานก็เฮ็ดบ่ได้ คงบ่มีเงินแท้ๆต่อไปเนี่ย
เธออยู่กับเฮาก็ญ้อนเงินติ เธอบ่ได้ฮักเฮาอีหลีแม่นบ่เป็นหยังถ้าเฮาตาบอด เธอสิยกเลิกงานแต่งกับเฮาติ
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วกายไผสิอยากอยู่นำคนพิการ ถ้าเธอบ่มีเงินเฮาก็บ่ได้อยากอยู่นำเธอดอก
แม่นคุณว่าถึกบ่มีเงินแล้วผู้ใดอยากคบนำบ่มีผู้ใดอยากอยู่นำคนพิการดอก
ไอ้บิว ไอ้คือว่าจั่งซี้เฮาคบกันมาตั้งโดนแล้วเดะ
คบกันมาโดนแล้วเป็นหยังมื้อนี้ปอตาบอดสิให้อ้ายทนอยู่กับคนตาบอดแบบนี้ติ
คือบังเอิญแท้ นี่แฟนคุณกับตาบอดมือแต่งงานคือกันติสลับคู่แต่งไปเลยบ่คือเหมาะสมกันแท้
คนพิการ มันก็เหมาะคนพิการคือกันนั่นแหละ
ไอ้บิว ไอ้ว่าแบบนี้หมายความว่าจั่งใด
ไอ้ว่าเราไปกันบ่รอดดอกปอเราเลิกกันเถอะถือว่าปอปล่อยอ้ายไปซะอ้ายบ่อยากอยู่นำคนพิการแบบนี้
ไอ้บิว ไอ้สิถิ้มหนูไปญ้อนหนูพิการแค่นี้ติ แล้วความฮักที่ผ่านมาของเฮาเดะ
ปอ ปอแต่งงานกับอ้ายเด้ออ้ายสัญญาว่าอ้ายสิรักปอผู้เดียว และก็ดูแลปอให้ดีที่สุด นั่นมันที่ผ่านมาปอ ตอนนี้ปอตาบอดไปแล้วอ้ายไปเป็นคนพิการเข้าใจบ่
เออเฮาก็ไม่ได้อยากอยู่กับคนพิการคือกัน เธอสองคนก็เหมาะสมกันดีเด้จังสั้นสุก็ไปแต่งงานกันโลด
เออ ไปเลยไป
สัวอีหลีสัวทั้งสองคน
ในที่สุดเขาก็ได้เห็นท่าแท้ของเธอเนาะแพท ดีแล้วที่เขาไม่ได้หลวมตัวไปแต่งงานกับเธอ
อิหยังกันเนี่ยกายใส่บอกว่าเธอตาบอด
เขาไม่ได้ตาบอดหรอก เขาแค่อยากลองใจคนซื่อ
หนูคือกันไอ้บิว หนูแค่อยากร้องใจซื่อๆว่าคนที่สิมาเป็นสามีหนูนะมันสิดูแลหนูได้บอสุดท้ายไอ้ายก็เฮ็ดให้หนูเห็น ว่าคนแบบอ้ายบ่สมควรเอามาเป็นคู่ชีวิต
ๆ เธอรู้ป่ะแพท ความจริงคาเฟ่นี่นะเขาตั้งใจสิยกให้เธอเป็นของขวัญแต่งงาน แต่ตอนนี้เขาว่าเธอบ่คู่ควรแล้วล่ะ
ฮะ เธอเป็นเจ้าของคาเฟ่ติกาย
แม่นคาเฟ่นี่อะของเขาเอง ที่แรกก็ว่าสิเซอร์ไพรส์แต่กลับโดนเซอร์ไพรส์กลับ
กาย คือเฮาขอโทษเฮาบ่รู้เธอให้โอกาสเฮาเด้อเฮามาแต่งงานกันเด้อ
เธอลืมไปแล้วติ เธอบอกว่าเธอสิให้เขาแต่งงานกับคนนี้บ่แม่นติ
เฮ้ย นี่แฟนกูเว้ย ปอไอ้ขอ
สัวเห็นแก่โตวไอ้ายไม่ต้องว่าอหย่างแล้วไอ้บิวไอ้ายสิมาบอกว่าไอ้ายเป็นแฟนหนูหยังเขาไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วไอ้ายเพิ่งบอกเลิกหนูไปจำว่าได้ติเฮาสองคนใจตรงกันอีหลีเฮาลองเปิดใจคุยกันเมืองบอ
ครับ ขอบใจเด้อที่ให้เจอคนที่ดี
อยู่ซื่อๆก็มีผู้บ่าวทั้งรอทั้งรวย ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เขามีผู้บ่าวดีกว่าเธออีก
ไปเข้าไปดีกว่า เขามีเรื่องจะคุยกับเธอเยอะเลย เออ เธอสองคนก็ลองไปคบกันเบิ่งเด้อนิสัยคือกันเลย ผีเน่ากับโลงผุ
โอ้ย จะเหลียวมึงหนาให้หยังสิได้เป็นเจ้าของคาเฟ่แล้วแท้ๆมันหนาลิกุ